ทำไมต้องฉลอง วันหงส์แดงแห่งชาติ
นี่คือสุดยอดที่เราฝันเอาไว้ครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะ
เพราะบางคน รอจะฉลองแชมป์แบบนี้ มาทั้งชีวิต เพราะความคลั่งไคล้ มันหาเหตุผลไม่ได้ เพราะฟุตบอล ทำให้ชีวิตของหลายคนยังมีแรงไปต่อ เพราะแชมป์ครั้งก่อน เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะวันนี้ จะทำให้เราไม่ลืม ว่าเราไม่เคยเดินเดียวดาย
เนรมิตวันประวัติศาสตร์ของการฉลองแชมป์หงส์แดงลิเวอร์พูล
ทีมงาน PPTV Sports ของเราเนี่ยขึ้นไปอยู่บนรถแห่ร่วมแห่ไปกับเขาด้วยนะคะ
คนที่มาก็คืออีกหนึ่งตำนานนี่ไง
ยอนนาเนรีเซ่นะครับอดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลครับ
นี่แหละเหตุผล ว่าทำไมเราต้องฉลอง ด้วยกัน วันหงส์แดงแห่งชาติ